ใส่ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ วันนี้เราแกงกะทิปลาอินทรีใส่ใบราค่ะปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ แกงน้ำขาวนะคะไม่ต้องให้มัน เดือดเยอะไม่ต้องให้มันไม่ต้องเคี่ยวเยอะนะคะ ใส่ใบราไปเลยนะคะ
นางว่าพระเจ้าไหน
เครื่องปรุงใส่ตามชอบเลยนะคะ โอเคค่ะรอเดือดอีกทีแล้วก็เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวมาด้านหน้าหมูนะคะ
อ้าวมึงจะทำอะไร เอาไว้ทำเป็น เอาไว้ทำเป็น ไม่ได้ ตรงนี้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 นะไม่ใช่นั่งก่อน
แม่ยึดไว้ก่อน ใส่ตะไคร้นะคะ ทุบตะไคร้เลยค่ะ ใส่สัก 4-5 ต้นนะคะ มันจะได้หอมๆค่ะ แล้วก็มีมุงมังนิดนึงมีแค่นั้นนะคะหลังบ้าน ตะไคร้ก็หลังบ้านค่ะ หอมแดงซื้อนะคะใส่หอมแดงด้วย แล้วก็ใส่มะขามแขก ส้มแขกนะคะ ส้มแขกค่ะ โอเคนะคะ แกงปลาอินทรีแดดเดียว ใบรานะคะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็ส้มแขกนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะเดี๋ยวเปรี้ยว ให้มันเดือดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่อวนหมูแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตามที่ชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หอมตะไคร้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย อวนหมูนะคะ แป๊บเดียวก็สุกค่ะ มีวงมังนิดนึงนะคะหลังบ้านมีแค่นี้ ใส่หอมลงไปค่ะ เครื่องปรุงใส่ตามชอบไปเลยนะคะ แต่เมนูนี้ออกจะเปรี้ยวๆหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องให้เดือดเยอะนะคะ ไม่ต้องให้เดือดนานนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ปลาทอดค่ะ พ่อบ้านก็ออเดอร์ไว้ ตอนเย็นค่ะ3อย่างวันนี้ แกงคั่วปลาอินทรีแดดเดียว กับใบราหรือใบยี่หร่านะคะ แล้วก็ต้มอวนหมูค่ะ แล้วก็ปลาทอด พ่อบ้านก็ออเดอร์ไว้นะคะ3อย่างค่ะ